ที่น้ำตามันไหลเพราะรู้สึกตัวสักที ว่าเธอไม่ได้รักไม่ได้สนอะไรกับคนอย่างฉัน คนที่เธอรักหมดทั้งใจ คงเป็นเขาคนเดียวเลยใช่ไหมไม่มีใคร มาแทนที่เขาได้เลย เจ็บตรงที่ว่าเธอยังคงเลือกเขาเจ็บตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปต่อ คนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่เธอ ให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง เจ็บตรงที่ว่าเธอยังคงเลือกเขาเจ็บตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปต่อ คนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่เธอ ให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง ต่อให้เธอรักเขาฉันก็รออยู่แม้จะรู้ว่าเธอมีเพียงแค่เขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่เธอ ให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอ อิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่เธอ ให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง สวัสดีครับ อิจฉานะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับนะครับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่2นะครับผม วันนี้เราจะไม่ใช้คาโป้นะครับเล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆครับคอร์ด G นะครับ B minor จับแบบนี้จับแบบไม่ต้องทาบนะครับ A minor คอร์ด D นะครับผม คอร์ด E minor นะครับวนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะครับคอร์ดง่ายๆนะครับสำหรับเพลงนี้ก็ในจังหวะการตีคอร์ดแค่2จังหวะหลักๆเช่นเดิมครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับผมใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผมถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันในเพลงนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงนะครับผมแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้นนะครับ ลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับ ลงขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนคอร์ดไปเลยนะครับผมถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดในเพลงนะครับให้ฝึกนับแบบนี้เลยนะครับผม ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลงนะครับผมฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะสามารถเล่นเพลงนี้ได้แบบง่ายๆนะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ